ตัวที่สองมาแล้วครับ หัวเชื้ออีเป็ด
โอ้ปลาสวนอ่ะ ปลาเด็ก
ไม้แรกอะโดนไปแล้วตีปุ๊บแดกปั๊บ
หมายสองต้องแช่หน่อย
ไม้สองรอหน่อย ไม้ที่สามคนตีแม่งเหนื่อย
ไม่ได้กินข้าว หูเบามาเลย
ปันนินนี่หว่า ตีไม่ออก เลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อน ปัดสวาย ยกเลย
ดีเหรอพี่
โอ้สวายตัวแค่นี้เอง ยัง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 ไม่ออกไปอีก เฮ้ยบึกป๊อก